บ่ มันบ่แม่นบักแตงอันนั่นติ บ่แม่นบักแตงกวาติ เอาก็คือบ่คือเขาเจ้าอันนั้นขายหั่นวะ ปลูกขายหน่วยนั่นวะ นำ ติ แม่นวะ มันบ่คือ มันบ่คือกันวะ
มันก็สูงเนาะ
ติ อันนี้เขาเอิ้นบักแตงหยัง
แตงข้าง แตงข้างเฮาสมัยเก่า
ติ บ่คือกันวะที่กับเขาเจ้าปลูกขาย
เอาก็มีซุมหนึ่งก็หน่วยใหญ่เด้ ก็ซุมเดียวกันนี่ล่ะ ซุมหนึ่งมันรุ่นน้อยเด้
ติ โอ้ เอาซุมน้อยๆ อัน
ซุมน้อยๆ บักแตง เขาเอิ้นแตงขี้ไก่หั่นน่ะ แตงอันล่าง
โอ้ ติ
กว่า แตงกวา ไปทางไหนฝั่งหน้าบ่
ออกมาบ่ล่ะ เป็นหมากแล้ว มามื้อนั้นบ่ทันได้เป็นหมาก มื้อนี้เป็นหมากแล้วเนาะ โอ้ แตง ปลูกส่ำนี้ก็ได้กินเด้อ ผักสวนครัว มีหอม มีผักชี มีหลายอย่างผสมผสานจ้ะพี่น้อง ผักสวนครัว ผสมผสาน แตงก็งาม เป็นหมากแล้ว เบิ่งหมาก เป็นหมากปลูกแค่นี้ก็ได้กินพี่น้องเอ้ย นี่แตง แตงจ้าแตง มาทางนี้ ทางนี้เป็นหอม หอมแบ่งหอมซี่จ้ะพี่น้อง เป็นดอกแล้ว มามื้อนั้นบ่ทันเป็นดอก มื้อนี้เป็นดอกแล้วพี่น้องเอ้ย ผักเพิ่น ย่างไปทางนั้น เป็นผักคะน้า คะน้าก็งามจ้ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย ผักกาดห่อเพิ่น บ่แม่นพันธุ์ห่อเนาะ มันก็เลยเป็นจั่งซี้ หอมแบ่งก็งามจ้ะพี่น้อง สวนเล็กๆ มีสู่อันสู่อย่าง สามารถปลูกได้พี่น้องเอ้ย สวนเล็กๆ นี่ก็ได้ ปลูกได้ทุกอันทุกอย่างหลายแนวอยู่ในนี้จ้ะพี่น้อง ปลูกส่ำนี้ก็บ่อึดอยู่อึดกิน บ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้กินได้อยู่แล้วส่ำนี้ ผักหน้าหนาวของเฮานะคะ นี่ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ